อ้าวอ้าวอ้าวเกิดอะไรขึ้น สวัสดีค่ะพี่ยาจากน้องภูมินจ้ายินดีต้อนรับเลยจ้าสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับนะคะ เปิดโหมดด้วยเลย แล้วก็ถ่ายทุ่งนาอยู่บ้านนั่นแหละไร่อ้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ถ่ายไป ยาค่ะสวัสดีคุณพาขวัญจากแม่น้อยค่ะสวัสดีหมูจากป้าโม่นะคะสวัสดีมาดามนีจากป้าโม่ค่ะ สวัสดีเปิดโหมดด้วยเลย แล้วก็ถ่ายทุ่งนาอยู่บ้านนั่นแหละไร่อ้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ถ่ายไป น่าจะค้างแน่เลย <laughs> สวัสดีค่ะคุณวันใหม่จากพี่กบนะคะยินดีต้อนรับคุณลินลินด้วยค่ะ ทำไมไม่ชวน ทำไมไม่ชวนแฟนเปิดโหมดมือ ขออภัยนะคะขออภัยค่ะหลุดมือค่ะหลุดมือขวดขวดแก้วหลุดมือ สวัสดีค่ะ ชุดสีขาวว่าสวยอ่ะพี่ชอบกับชุดสีดำอ่ะที่กระโปรงสั้นๆที่แบบว่าว้าวตรงเนี้ย ชอบชอบมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะจะได้รู้สึกสดชื่นสดใสนิดนึงนะคะ อืมอืมลิปสีนี้สวยมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะพบกับส้มสาวโรงงานปลูกผักอีกเช่นเคยในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะวันนี้เราก็เปิดบ้านเหมือนเดิมค่ะเจอ ชุดสีขาวว่าสวยอ่ะพี่ชอบกับชุดสีดำอ่ะที่กระโปรงสั้นๆที่แบบว่าว้าวตรงเนี้ย ชอบชอบมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณพบสุขจากแม่น้อยค่ะหวานก็ไม่ขึ้นนะพี่โอเคค่ะน้องน้องหวาน อ่าสวัสดีค่ะคุณพบสุขจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีดูได้กับแนวเนี้ย แบบมาแนวนี้แล้วโอเคแบบเหมาะสมอะไรเงี้ยปุ้มดูหวานหวานเรียบร้อยเรียบร้อยมันก็เลยดู ดูดูธรรมดาพริกแกงกระดูกหมูจ้าจากน้องอำไพนะจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่หมูจากเพื่อนยาค่ะสวัสดีค่ะน้องส้มจากพี่วิไลวันสวัสดีค่ะ สวัสดีอ่ามาค่อยมาขึ้นไลน์นะคะจะเจอเพื่อนๆนะคะ ส้มพี่ส้มเอ่อพี่ส้มพี่ซ่อมโน้ตบุ๊กอันนี้ไปประมาณสามรอบแล้วมั้ง ดูได้กับแนวเนี้ย แบบมาแนวนี้แล้วโอเคแบบเหมาะสมอะไรเงี้ยปุ้มดูหวานหวานเรียบร้อยเรียบร้อยมันก็เลยดู ดูดูธรรมดาจากพี่วิไลวันค่ะไม่เห็นค่ะคุณเต้พบสุขเลยอ๋อแต่อาจจะยังไม่ได้จับไม้จับมือกันนะคะแม่ สวัสดีลำดวนจากมาดามสวัสดีป้าโมจากพี่จันยาค่ะสวัสดีป้าโมจากมาดามสุพรรณีค่ะสวัสดีป้าโมจากน้องอัจจิมาค่ะสวัสดีครับคุณละเอียดจากคุณวันใหม่สดใสค่ะ สวัสดีจะไปกินแตงโมอีกสักจานนะคะจริงๆก็คือกินหมดไปแล้วนะจานหนึ่ง ชิมหมดไปแล้วจานหนึ่งเป็นคนชอบกินเนาะผลไม้อะบางทีนะอ่ะสวัสดีค่ะวันใหม่จากแม่เอียดค่ะสวัสดีน้องส้มจากพี่จัญญาเอี่ยมสะอาดสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณแม่เพนรัตน์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะน้องมูมูพี่โชติดาค่ะสวัสดีค่ะน้องผู้จากแม่ละเอียดค่ะสวัสดีค่ะคุณพบสุขจากน้องอัมภัยนะคะสวัสดีค่ะน้องอาน้องยาจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีค่ะอ๋อโอเคค่ะขอบคุณนะคะคุณพี่เต้พบสุขนะคะสวัสดีครับคุณเพนรัตน์จากคุณวันใหม่สดใสค่ะสวัสดีคุณเพนรัตน์จากป้าโมพาขวัญค่ะสวัสดีครับแม่น้อยจากคุณวันใหม่สดใสนะคะ ยินดีต้อนรับพี่จัญญาเอี่ยมสะอาดด้วยจ้ายินดีต้อนรับคุณแม่เพนรัตน์ด้วยค่ะสวัสดีครับป้าโมจากน้องภูมินจ้า มีพี่เต้พบสุขกับคุณแม่เพนรัตน์ด้วยนะคะ อาจจะไปกินแตงโมอีกสักจานนะคะจริงๆก็คือกินหมดไปแล้วนะจานหนึ่ง <laughs> ชิมหมดไปแล้วจานหนึ่งเป็นคนชอบกินเนาะผลไม้อะบางทีนะ เหมือนกับว่าใช้กล้องไลฟ์สดเป็นกระจกเลยนะคะเนี่ย เวลากลับมาเนาะเราก็ยังไม่ทันได้อาบน้ำเลยค่ะแม่น้อยค่ะสวัสดีน้องหวานคนสวยจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีค่ะแม่น้อยจากพี่โชติดานะคะแชร์แล้วจ้าโอเคน้องหวานขอบคุณจ้าสวัสดีสดดีใช่เหมือนไปตลาดเลยอะถ้าของบ้านส้มจำไม่ค่อยสดแบบนี้ของพี่ยังดูใหม่ๆอยู่เลยอะยังแบบของสดๆใหม่ๆดีจัง สวัสดีดูดูดูเฉยๆดูเหมือนเด็กน้อยอะดูเหมือนเด็กน้อย สวัสดีค่ะน้องกบคนสวยจ้าจากแม่พัชรินนะคะสวัสดีค่ะป้าโมจากพี่กบค่ะ สวัสดีน้องยาจากมาดามสุพนีค่ะ สวัสดีครับคุณสุพนีจากคุณวันใหม่สดใสค่ะสวัสดีค่ะหวานจากแม่ละเอียดค่ะสวัสดีพี่ตุ๊กตาจากพี่จัน ยินดีต้อนรับคุณรัตดาวันด้วยนะคะเข้ามาทักทายเพื่อนๆในห้องได้จ้ายินดีต้อนรับ ขออภัยนะคะขออภัยค่ะหลุดมือค่ะหลุดมือขวดขวดแก้วหลุดมือ สวัสดีค่ะสวัสดีน้องภูมินจ้าสวัสดีลำดวนจากป้าโมกพาขวัญค่ะยินดีต้อนรับคุณนิสาโคกจินดาด้วยจ้า สวัสดีคุณวิไลวันแม่น้อยจากน้องภูมินจ้า สวัสดีน้องยาจากพี่โชติดาค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนดวงพรด้วยนะจ๊ะเป็นยังไงบ้างเพื่อนโอเคยัง เพื่อนไลฟ์ครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะไลฟ์ครึ่งชั่วโมงจ้ะ สวัสดีค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับคุณสุวดีด้วยค่ะ สวัสดีพี่ดินจากป้าโมค่ะเข้ามาทักทายเพื่อนๆในห้องได้จ้าใช่ค่ะ โน้ตบุ๊กไม่ได้ connect นะคะสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตาจากพี่สุพนีค่ะสวัสดีวันวิไลวันจากป้าโม่ค่ะสวัสดีค่ะพี่ลำดวนจากน้องอัมภัยค่ะสวัสดีค่ะคุณลำดวนจากคุณวันใหม่สดใสค่ะสวัสดีค่ะพี่ลำดวนสวัสดีพี่เอียดจากป้าโม่พาขวัญค่ะ สวัสดีคุณพบสุขจ้าจากมาดามสุพนีนะคะ สวัสดีน้องยาจากมาดามสุพนีค่ะ สวัสดีครับคุณสุพนีจากคุณวันใหม่สดใสค่ะสวัสดีค่ะหวานจากแม่ละเอียดค่ะสวัสดีพี่ตุ๊กตาจากพี่สวัสดีพี่เอียดจากป้าโมพาขวัญค่ะ สวัสดีคุณพบสุขจ้าจากมาดามสุพนีนะคะ เรียบร้อยค่ะเท่านี้ก็ เท่านี้ก็โอเคแล้วค่ะ แจ่มแล้วค่ะแจ่มแล้วค่ะพอแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่เพนรัตน์คนสวยแข็งแรงจากพี่โชติดาค่ะสวัสดีค่ะพี่โชติดานะคะจากคุณแม่เพนรัตน์ค่ะสวัสดีค่ะน้องหมูหมูจากแม่พัชรีอาชีพด้วยอ่ะเพื่อนยา อยู่บ้านอ่ะถ่ายทุ่งไร่ทุ่งนาถ่ายไร่อ้อยถ่ายอะไรอ่ะอูยอดวิวดีจะตายวิวธรรมชาติอ่ะ สู่ห้องไลฟ์ของส้มนะคะยินดีต้อนรับสู่สมุทรสาครค่ะวันนี้ส้มยืนยันตัวตนครึ่งชั่วโมงนะคะเปิดบ้านทุกวันหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มค่ะ ตอนนี้ว่าจะหา ชุดแบบ โต๊ะทำงานสักตัวหนึ่งเข้ามาไว้ในห้องนะคะเพราะว่าตอนนี้นั่งพื้นจน สวัสดีค่ะพี่ลินจากพี่กบค่ะ เดี๋ยวว่าลงไลน์แล้วมาเติมนะคะวันนี้ได้กินส้มตำปูม้าสวัสดีพี่ส้มค่ะสวัสดีน้องหวานจ้าสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับน้องหวานอัจจิมาด้วยนะจ๊ะ พี่ลินจากเพื่อนยาตายหยวกจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเลยจ้า วันนี้พี่นุ้ยไม่ขึ้นนะคะใครว่างๆก็ขึ้นเวลาพี่นุ้ยได้นะคะพี่ลินจากเพื่อนยาตายหยวกจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเลยจ้า วันนี้พี่นุ้ยไม่ขึ้นนะคะใครว่างๆก็ขึ้นเวลาพี่นุ้ยได้นะคะเขารับ ห้าจี ยังไม่ได้ เอาไม่แน่ใจด้วยว่ารุ่นเนี้ยเขามีอะไร อะไรสำหรับการรับ Wi-Fi ห้าจี หรือเปล่านะคะ มาเติมนะคะวันนี้ได้กินส้มตำปูม้าสวัสดีพี่ส้มค่ะ สวัสดีน้องหวานจ้าสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับน้องหวานอัจจิมาด้วยนะจ๊ะ อ๋ออ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีพี่เต้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนเต้จาก <coughs> พี่หาคลิปลงไม่ได้ถ่ายโคกลงเลย <laughs> ส้มเห็นแล้วส้มเห็นแล้วส้มตำอ่ะ <coughs> พี่หาคลิปลงไม่ได้ถ่ายโคกลงเลย <laughs> ส้มเห็นแล้วส้มเห็นแล้วส้มตำอ่ะ โอเคเลยนะคะกับชุดสีดำอ่ะ เสื้อสีดำที่มันเว้าตรงเนี้ยอูชอบมากเลยน่ารักอันนั้นสวยนะคะ แจ่มแจ่มขอบคุณส้มพี่ส้มเออพี่ส้มพี่ซ่อมโน้ตบุ๊กอันนี้ไปประมาณสามรอบแล้วมั้ง ค่ะพี่ลินจากพี่โชติดาค่ะสวัสดีพี่ยาจากน้องอัจจิมาค่ะสวัสดีน้องผู้คนสวยจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่น้อยจากน้องอภัยสวัสดีค่ะน้องนีจากแม่ละเอียดค่ะ ส่วนใหญ่ของส้มจะไปตลาดเอาตลาดใกล้ๆบ้าน ยินดีต้อนรับแม่ละเอียดด้วยนะจ๊ะ วันนี้ยังไม่ได้ลงคลิปเลยสักคลิปนะคะสวัสดีค่ะน้องกบคนสวยจากแม่น้อยค่ะ อ่าพบเจอคุณพบสุขทุกวันเลยค่ะใช่ไหมอ่ายินดีต้อนรับเพื่อนดวงพรด้วยนะคะพี่เวเลวันสวัสดีพี่ลำดวนด้วยจ้าสวัสดีค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆทุกคนจากแม่น้อยนะจ๊ะสวัสดีค่ะป้าโมจากพี่วิไลวันค่ะสวัสดีค่ะป้าโมพาขวัญด้วยนะคะ วันนี้พี่นุ้ยกับน้องหวานไม่ยินดีต้อนรับคุณคำล้วนบุปผาสวยด้วยนะคะเข้ามาทักทายเพื่อนๆในห้องได้จ้า สวัสดียายนีจากน้องอาจิมาค่ะ คือโน้ตบุ๊กอันเนี้ยเขารับได้แค่ สองจุด